หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอม
อืม เพิ่งหกโมงเองแล้วเนี่ย นอนต่อแล้วกัน ตายแล้ววันนี้ต้องไปสถานีตำรวจ ตายแล้วสายแล้วสายแล้วสาย เฮ้ย ใช่
คุณลิลลี่
โอ๊ย
คุณลิลลี่
โอ๊ย โอ๊ย เร็วๆ โอ๊ย
คุณนี่จริงๆเลย
โอ๊ยเบาๆโอ๊ย ฉันจะตายหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ย รีบพาฉันไปโรงพยาบาลแล้วโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยฉันจะตายหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ย เร็วๆสิ
คุณรามคะคุณราม คุณรามคะ
มีเรื่องอะไรกันเนี่ยส่งเสียงดังแต่เช้าเลย
ตานอนต่อเถอะเดี๋ยวผมไปดูเอง
คุณรามคะเดี๋ยวตาไปเองก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรตานอนเถอะนะเดี๋ยวผมไปเองดีกว่า
คุณรามคะ
ทำไมไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดเลย
มีอะไรเหรอน้อม
คุณลิลลี่ลื่นล้มหัวฟาดพื้นค่ะ
หัวฟาดพื้น
ตอนนี้คุณสันกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยฉันเจ็บเดินมาเบาหน่อยสิ
จะจะดิ้นอีกเหรอคุณ
อะอะ โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยนี่
แต่ผมก็ทิ้งไว้ตรงนี้
อะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
คุณจะร้องโวยวายอะไรนักหนาเนี่ยไกลหัวใจต้องเยอะ
เฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย แค่คอหักก็ตายได้เลยยะ
ลิลลี่ ลิลลี่ลูก เป็นไงบ้างลูก
นี่นี่เจ็บค่ะพ่อ
เท่าที่ผมดูอาการเบื้องต้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
ไม่น่าเป็นห่วงได้ไงยะฉันเจ็บแทบตายนะ
ก็ยังแหวดแวดได้อยู่อย่างเงี้ยไม่ตายง่ายๆหรอก
นี่โอ๊ย
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
ฝากดูลิลลี่ด้วยนะสัน ไปไปไปรีบไป
ไม่ใครก็ใครก็ต้องโดนอยู่ดีอะ สาแก่ใจฉันจริงๆ แกไม่ได้ดวงแข็งได้ตลอดหรอกนะ ในรามวรเวท
อืม ดูสิ เจ็บมากไหมตา
นิดหน่อยค่ะ แต่คุ้มค่ะ
หืม
เพราะถ้าคุณล้มและหัวฟาดพื้น ตาต้องตายแน่ๆเลยค่ะ
ก็จิตใจคุณดีอย่างนี้นี่เอง ผมถึงได้รักคุณมากรู้ไหม ดูสิ เจ็บจะแย่อยู่แล้วยังห่วงผมอีก
เพราะตารักคุณมากนี่คะ ถ้าคุณเป็นอะไรไป ให้ตาตายดีกว่า
ไม่ต้องห่วงนะตา ถึงผมเป็นอะไรไปผมก็จะไม่มีวันปล่อยให้คุณลำบากหรอก
หมายความว่าไงคะ
เอาเถอะนะนะ สักวันหนึ่งคุณก็จะได้รู้เอง
มรดก
นี่ พาฉันกลับมาที่บ้านทำไมก็บอกแล้วนะว่าจะไปสถานีตำรวจ
นี่ สารรูปอย่างคุณเนี่ยจะไปไหนได้
นี่โอ๊ย โอ๊ย ทำไมจะไม่ได้ ไม่มีกฎข้อไหนห้ามซะหน่อยว่าห้ามคนคอเคล็ดอะไปสถานีตำรวจ
ใช่ ไม่ได้ห้าม แต่สภาพคุณอะ มันทุเรศ
นี่นายสัน
คุณหนูคะ จริงอย่างที่คุณสันพูดนั่นแหละค่ะ คุณหนูพักผ่อนก่อนเถอะนะคะ เอาไว้ค่อยยังชั่วแล้วค่อยไปสถานีตำรวจก็ได้ค่ะ
แต่หนูร้อนใจนี่คะอยากให้ตำรวจสเก็ตภาพคนร้ายเร็วๆอ่ะ
เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะนะ เรื่องแค่นี้ ถึงไม่มีคุณเนี่ย ผมก็จัดการเองได้
ย่าเพราะสันสินขอนบริการคนเก่งทำได้ everything ทุกสิ่งอย่างในโลกยกเว้นอย่างเดียวคือปกป้องฉัน
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ผมปกป้องคุณได้หรือเปล่าล่ะ พูดก็พูดเถอะ ถ้าคุณไม่มีผมเนี่ย คุณคงตายตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเมืองไทยแล้ว
พูดอย่างนี้ทวงบุญคุณกันเหรอ
แม่น้อมครับ พาคุณลิลลี่ขึ้นไปพักผ่อนข้างบนเถอะครับ ถ้ามีอะไรด่วนเนี่ยเรียกผมได้ตลอด
ค่ะคุณสัน ไปค่ะคุณหนู
เรื่องแค่นี้ไม่มีคุณผมก็จัดการเองได้ บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรสิ
โถ ไม่ได้เป็นอะไรได้ยังไงล่ะคะดามคอซะขนาดนี้
แม่น้องก็อีกคนลิลลี่บอกว่าไม่ก็ไม่สิคะ
อ๋อ
โอ๊ย เชื่อได้ยังล่ะคะว่าลิลลี่ไม่ได้เป็นอะไร
อ้าวแล้วดามคอได้ยังไงล่ะคะคุณหนู
ก็ฝีมือเพื่อนหมอกล้องไงคะ
อ๋อ
คุณหนูครับ ทำไมเล่นพี่เล่นแบบนี้อะครับ
ตอนแรกๆอ่ะก็เจ็บจริงนะคะ แต่ตอนหลังอ่ะอยากแลกในสัน เขาจะได้รู้ว่าเขาต้องอยู่ปกป้องลิลลี่ตลอดเวลาไม่ใช่อะไรก็ดูดูดูด่าด่าด่า
แต่คุณหนูครับ ลื่นล้มในห้องแบบนี้เนี่ยเป็นสิบบริการก็ช่วยคุณหนูไม่ไหวหรอก และเพื่อนผมก็บอกว่าคุณหนูก็เจ็บตัวเหมือนกันด้วย
ก็แค่หัวโนนิดหน่อยนะคะไม่เป็นไรหรอก ใกล้หัวใจตั้งเยอะ
แต่ผมอะ เป็นห่วงคุณหนูนะครับ
เรื่องนั้นน่ะรู้มานานแล้วค่ะ
เออ แล้วคุณหนูไม่ซื้อมือถือเหรอครับ
อืม ขี้เกียจซื้ออะ และอีกอย่างนะก็ไม่อยากให้ใครโทรตามด้วย เอางี้แล้วกัน ถ้าหมอกล้องอะอยากจะติดต่อลิลลี่ก็ติดต่อผ่านบอดี้การ์ดเลย
แล้ว บอดี้การ์ดคุณหนูอยู่ไหนครับไม่เคยเจอหน้าเลย
โอ้ นั่นสิ อยู่ที่ไหนเนาะ นายสัน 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 นายสันสิงคอน
พอแล้วครับคุณหนูครับไม่เป็นไรครับ ผมว่าเขารู้จักเขาได้ก็ได้ครับ
ลิลลี่ไม่ได้เรียกมาให้หมอกล้องดูตัวค่ะลิลลี่แค่อยากใช้เขาเท่านั้นแหละ นายสัน นายสัน
คุณหนูคะ คุณสันไม่อยู่หรอกค่ะ ออกไปตั้งแต่พาคุณหนูกลับจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะยังไม่กลับเข้ามาเลย
ทำไมไปนานขนาดนี้ บอดี้การ์ดบ้าอะไร ที่เวลาต้องการตัวไม่เคยโผล่มาให้เห็นหน้า แล้วบอกว่าตามตัวได้ตลอด จะอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมซื้อโทรศัพท์มาคืนแล้วนะ คุณลิลลี่
เอ่อได้เวลาเข้าเวรแล้วครับยังไงผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ยังไงก็ฝากความระลึกถึงคุณสืบด้วยนะไว้ว่างๆแล้วจะไปเยี่ยม
ได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวลิลลี่เดินไปส่งนะ
โอเคงั้นผมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับคุณราม สวัสดีครับคุณมุนิตา
ไปเถอะ หมอกล้องเห็นหรือยังคะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมารยาทแย่แค่ไหน
<laughs> คุณมุทิตาก็คงไม่ชอบหน้าผมมากกว่าครับ
มีสิทธิ์อะไรที่จะไม่ชอบคะ ที่กับพี่กรณ์แล้วก็แทบจะปูพรมแดงให้เดิน
เอ่อผมว่าเขาคงเชียร์คุณวุฒิกรอยู่ตอนนี้นะครับ
เชียร์ยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะเพราะว่าลิลลี่อ่ะมีชายหนุ่มในดวงใจอยู่แล้ว นั่นคือหมอกล้อง
<laughs> โหคุณหนูพูดเล่นแบบนี้แต่ผมเอาจริงนะครับ
บ้า ลิลลี่ไม่มองใครหรอกค่ะนอกจากพี่ต่อ
ถ้าเป็นพี่ต่อนี้ผมยอมยกธงขาวให้เลยครับแต่ถ้าเป็นบอดี้การ์ดของคุณหนูแล้วก็ ผมสู้ตายครับ
ต่อให้ทั้งโลกเหลือในสันคนเดียวลิลลี่ก็ไม่มีวันมองหรอกค่ะ หมอกล้องกลับไปทำงานต่อเถอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมา
งั้นก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ กลับมาเมื่อไหร่เจอดีแน่ในสัน ถ้าลิลลี่ไม่อนุญาตเขาก็ห้ามออกไปไหนทั้งนั้นแหละ คอยดูนะลิลลี่จะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ จะได้หาข้อแก้ตัวไม่ได้ว่ากลับมาแล้วแต่ลิลลี่ไม่เห็นเอง
น่ารำคาญที่สุด
ฉันคงไม่ได้เลิศเลอมีพร้อมเหมือนอย่างใคร ฉันเป็นเพียง